ครับสวัสดีคุณลูกค้าแฟนเพจทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ก็จะมีเป็นคันนี้เลยนะครับรถกระบะรุ่นนิยมเลยนะครับตัวนี้ก็เป็น Isuzu D-Max สองจุดห้า Cab ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ขับสนุกอัตราเร่งดีการตอบสนองดีผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ สำหรับใครๆหลายๆคนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ครับมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับด้านหน้าก็โคมไฟหน้าก็เป็นแบบโคมโปรเจคเตอร์นะครับผสมกับโคม multi-reflector นะครับ นี่ครับไฟหน้าของเขานะครับโฉบเฉี่ยวครับ รุ่นนี้มีไฟ Daytime Running มาให้ด้วยนะครับแค่เปิดสวิตช์กุญแจไฟตัวนี้ก็ติดตลอดเวลานะครับ กระจังหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สำหรับล้อยังเป็นล้อเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานนะครับเป็นล้ออัลลอยคู่ตัว แบบหกก้านนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวอยู่ใต้กระจกมองข้างครับมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถไม่มีกันรอยนะครับ กันสาดประตูมีติดตั้งให้ทั้งสองฝั่งนะครับ เปิดประตูไปดูภายในกันต่อเลยนะครับภายในก็จะเป็นสีทูโทนนะครับสีดำตัดสีเบจนะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้าลายตะข่ายสีเบจนะครับ นี่ครับสภาพภายในนะครับยังทรงความสวยงามสะอาดสะอ้านสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเป็นตัว smart cab cab สามารถเปิดได้ ระบบไฟฟ้าเต็มระบบนะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ อ่าให้ดูครับสภาพเบาะคู่หน้านะครับ ซ้ายขวานะครับ ให้ดูกันละเอียดละเอียดเลยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นสองพันแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่คือระยะที่เขาใช้งานมานะครับ เก๊กลางก็มีช่องเก็บของให้นะครับ ระบบเกียร์ตัวนี้ยังเป็นระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดอยู่นะครับ ระบบแอร์เป็นสวิตช์มือหมุน สาม ปุ่มนะครับ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นคู่ตัวแผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีแอร์แบ็กนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆ สภาพใหม่ๆนะครับ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ สภาพคานหน้าเดิมๆ หัวน็อตเดิมนะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี Common Rail นะครับ ใครที่กำลังตามหารถกระบะ D-Max เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าอยากจะชมรถตัวจริงนะครับ มาได้เลยครับ สาขาโรบินสันกำแพงเพชรนะครับ อยู่ตรงมุมสี่แยกไฟแดงครับ หาง่ายหาไม่ยากนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรเข้ามาเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี่เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะมีรถสวยๆอะไรมาแนะนำก็รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ